สำหรับ Green Report ในวันนี้นะคะ พาไปติดตามเรื่องของการแผ้วถางป่ากับพี่บอยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ตามอีกหนึ่งข้อร้องเรียนของชาวบ้านนะครับที่ขอให้ตรวจสอบนายทุนเข้าไปบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับเฉพาะรายเดียวนะครับมีการขยายพื้นที่ไปมากกว่า 200 ไร่ ติดตามกันครับ จุดที่มีการร้องเรียนอยู่บริเวณเขาไผ่หมู่ที่ 6 ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ชาวบ้านพบความผิดปกติ มีการแผ้วถางพื้นที่บุกรุกปลูกมันสำปะหลัง ลงพื้นที่ตรวจสอบร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 9 ชลบุรีกรมป่าไม้ พบความเสียหายเป็นวงกว้าง ปลูกมันสำปะหลัง 68 ไร่ ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าบางละมุง เบื้องต้นมีความผิดยึดถือและครอบครองป่าตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ
มันมีพื้นที่ที่เราเคยจับคดีเก่าอยู่นะฮะอันนั้นก็มาบุกรุกทำใหม่แต่ตรงจุดที่เราด้านหลังผมเนี่ยเป็นป่ามันก็เป็นคดีใหม่ ผมจะเก็บรวบรวมพยานหลักฐานและจำนวนเนื้อที่ไร่บุกรุกเนี่ย ทำเรื่องราวก็ส่งพนักงานสอบสวนที่สภ.ห้วยใหญ่ตอนนี้เราก็ต้องใช้เจ้าหน้าที่เราลาดตระเวน บ่อยครั้งขึ้นใช่ไหมฮะที่ไม่ให้มีการบุกรุกขยายเพิ่มเติม
ชาวบ้านให้ข้อมูลว่าป่าผืนนี้มีกว่า 2,000 ไร่ ก่อนหน้านี้ศาลมีคำพิพากษาให้ยึดคืนผู้บุกรุกทุกราย และกรณีล่าสุดนี้เป็นผู้บุกรุกรายเดิม รวมๆแล้วขยายพื้นที่ไปกว่า 200 ไร่
แต่มีการบุกรุกทั้งบุกรุกโดยเกษตรกร และ ผู้ที่ครอบครอง ผู้ที่มีสิทธิ์ในสปก.ข้างเคียงลุกเข้ามาใน 2,000 กว่าไร่เนี่ยจนเหลือพื้นที่ตอนนี้ ประมาณพันกว่าไร่ รวมทั้งป่าต้นน้ำของน้ำตกโกรกหมาตายด้วย ทำให้น้ำตกโกรกหมาตายเนี่ย ไม่มีน้ำไหลตลอดปีก่อนหน้านี้ได้ยื่น กรรมาธิการให้ตรวจสอบ แนวเขตของสปก.และป่าไม้
ชาวบ้านจะนำพื้นที่ไปปลูกป่าเพิ่มเติม เพราะจุดนี้เป็นป่าต้นน้ำและเห็นวิวของเมืองพัทยา
มองว่าในคดีเนี่ยมันไม่คืบหน้าเราก็ขอความร่วมมือกับป่าไม้ว่าการดำเนินงานมันมีขั้นตอนอะไรที่มันติดขัดทำไมถึงไม่ดำเนินการเขา ทำไมเขาทำผิดซ้ำๆทุกๆปีมาหลายปีแล้ว ก็ถ้ามันเป็นแบบนี้อีกเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องดำเนินการทางป่าไม้เหมือนกันว่า ปล่อยปละละเลย ด้วยข้อหาอะไรทำไมถึงปล่อยปละละเลยเพราะว่าข้อมูลบางส่วนเนี่ยเรามีว่า คนป่าไม้บางคนเนี่ย เอาป่ามาขาย แต่เรื่องนี้ขอให้มันเป็นว่า เอกสารมันชัดเจน
เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้ มีกลุ่มนายทุนอีกหลายรายต้องตรวจสอบนะครับและอย่างที่บอกไปว่าป่าชุมชนแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นป่าต้นน้ำมีน้ำตกโกรกหมาตายซ่อนอยู่ตามต่อตอนหน้านะครับ
ต้องรอติดตามตอนหน้าค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ